ประมาณเนี่ยประมาณ อันนี้คือผักอะไรนะ ผักคีโอ๊กเหรอใช่ไหม
ไม่รู้
เขาเรียกคีโอ๊กแล้วเหรอ
เขาเรียกอะไร
ไม่รู้ผักอะไรนะอารุ เออ green oak ที่ฉันรู้เห็นไหม อันนี้ green oak นะคะ ทุกคนเนี่ย green oak
เออ
อันนี้ cos เนี่ยแต่อันเนี้ยมันจะขายไม่ค่อยดีนะแต่อันเนี้ย
เออฮะ
จะขายดีมากเลย
มันคืออะไรอ่ะ
คือต้น
ผักชี
ตั้งโอตั้งฉาย ก็คือทุกคนสนใจมานี่เลยนะ อะไรนะ บ้านหนองโมก พนัสนิคม
<laughs> เออ
มาได้เลย
เออ
ติดถนนใหญ่เลย เส้นหลักเลยค่ะ เส้นหลักเลยค่ะ ชลบุรี ออกอะไรนะ ฉันพูดไม่เป็นอ่ะไอ้จังหวัดไอ้นั้นอ่ะ
<laughs> ออกไปนี่331
อันนั้นจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบายเจอกัน